Step first makes one.
Shut down.
Here we go.
You have defeated an enemy.
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพี่นนท์จะมาเล่น ROV หนึ่งหนึ่งกับ Maxker นะครับผมด้วยตัวที่เล่นไม่เป็นนะครับผมด้วยตัวที่เราเล่นไม่เป็นนะพี่นนท์จะเล่น Florentino นะครับผมพี่นนท์ลำไม่เป็นเลยนะครับ Maxker พอลำได้นะครับผมนะฝีมือพอใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าพี่นนท์จะชนะไหมนะครับผมกติกาคือที่ Maxker ตั้งมานะครับก็จะมีใช้ได้ skill หนึ่ง skill สองนะครับผมของฟอร์เรน ulti ห้ามใช้นะครับผม ulti ห้ามใช้อีกอย่างหนึ่งคือห้ามออกของกันนะครับผมห้ามออกของกันออก damage ล้วนเลยนะครับผมใครถึงใคร kill ได้ห้าตัวก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าพี่นนท์จะชนะหรือแพ้นะครับผมโอเคไปดูในเกมกันครับผมโอเคนะครับผมมามาลุ้นกันนะครับผมวันนี้ฟอร์เรนหนึ่งหนึ่งนะครับลำไม่เป็นทั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับผมใครถึงห้าตัวก่อนคนนั้นชนะนะครับห้ามออกของกันนะครับผมนะของกันแต่ว่าของ roam นะครับผมออกเป็นเลือดได้นะครับอีกอย่างนึงก็คือ ulti ห้ามใช้ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะยากแค่ไหนไม่เคยเล่นเลยนะฟอร์เรนนะครับผมแล้วลำไม่เป็นด้วยปัญหามันนะครับผมนะอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือห้ามใช้ ulti โอ้โหยากจัดเลยนะไม่รู้ว่าจะลำได้ไหมนะครับผมมาดูเชิงกันก่อนมา <laughs> ดอกว่าวไปก่อนเลยครับผมดอกว่าวไปก่อนต่างคนต่างว่าวนะ นะครับผมนะจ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 ะ ยังไงยังไงป้าป้าเฮ้ยเอ๊ะอ้าวอ้าวโดนนะครับผมแมกเกอร์แมกเกอร์อ้าวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนี เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหเรียบร้อย โดน first blood ครับทุกคนโดน first blood นะครับผมตัวแรกเสียไปก่อนเลยโดนขึ้นนำหนึ่งศูนย์เลย นะครับผมอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมโอกาสเรามีอีกหลายครั้งนะครับผมใครถึงห้าตัวก่อนชนะนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่ถึง กลับมาทำไม กลับมาทำไมอายบ้านนาลันวันน้อง <laughs> ได้ไปแล้วนะครับผมหนึ่งหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ หนึ่งหนึ่งแล้วทุกคนโหพี่นนท์รับไม่เป็นลำพอใช้ได้ไหมครับผมนะได้เลือดนะจังหวะนี้ได้เลือด กลับมาตั้งหลักก่อนกลับมาตั้งหลักก่อน Maxker ลำพอใช้ได้นะครับผมนะ Maxker เคยเล่นบ่อยอยู่นะครับแต่พี่นนท์ลำไม่เป็นเลยนะปั๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าวอ้าววืดวืดวืดยังไงยังไงวืดหนีหนีก่อนหนีก่อนอ้าวอ้าวลำสวนก็ได้วะลำสวนก็ได้วะมามาดิครับ Maxker มาดิครับโอ้โหเรียบร้อย เกือบเกือบเกือบตาย โอ้โหนี่ขนาดออกรองเท้ากันซีซีมาแล้วนะครับผม ยังเกือบหนีไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวพี่นนท์จะเอาเป็น ไอของ ของ support เลือดดีกว่านะมันจะได้อยู่นานๆหน่อยนะ ส่วน Maxker น่าจะเอาเป็นแรงมานะเอาแบบแรงนะครับผม โอเคลำ creep ก่อนจังหวะนี้ มาพร้อมครับผมพี่นนท์พร้อมแล้ว โอเคมาลำคลิปไปก่อนนะลำคลิปนี่ลำเป็นนะลำง่ายเลยนะลำคลิปนะ ลำคนทีไรติดขัดทุกทีนะ มาดิครับผมมาดิครับมาดิครับผมอ่าต่างคนต่างลำไม่เป็นไม่กลัวนะครับผมมาปึ๊บ ติดแล้วทุกคนติดแล้วติดแล้วติดแล้วอีเก็บดอกเก็บดอก <laughs> ตายตายอีกแล้วมั้งเนี่ยตายอีกแล้วมั้ง โอ้โหเอ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งสกัดไว้ก่อนปึ๊บปึ๊บอ้าวอ้าวอ้าวตายขาป้อมนะ <laughs> รอดนะครับผมรอดตัวนี้รอด ตอนนี้ก็ยังหนึ่งหนึ่งอยู่นะครับนะ โอ้โหลำคลิปยังยากเลยนะครับผมนะฟอร์เรนพี่นนท์ลำไม่เป็นเลยนะ มาโอเค นะดู ดูทุกคนลำอะไรนี่ โอเคมามาเอาเข้ามาเข้ามาครับผมปึ๊บ อ่าเราได้เลือดนะเราได้เปรียบนะเราได้เปรียบเลือดนะเข้าไหมเข้าไหมมาโอ้โห โดนลำแจ๊ะสองทีเลือดลดเสียเปรียบเลยว่ะทุกคน ปึ๊บเอ้าติดจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง สกัด อึ๊บอึ๊บ ตีว่าไปถึงทีโชว์ว่าไปถึงที โอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับผม <laughs> ปาดอกว่าวอย่างเฟี้ยว มาครับผมมาโอ้โหลำคลิปนี่ลำโคตรเก่งนะลำคลิปลำเก่งมากนะ คนเนี่ยตายทุกที ปึ๊บปึ๊บเอ้าเอ้า หนีอืมมามามาครับผมมามาเข้ามาเข้ามาไม่เกอร์เข้ามา <laughs> โอ้โหเข้าป้อมอย่างเดียวเลยนะพี่นนท์เข้าป้อมอย่างเดียวเลยนะ ลำไม่เป็นก็ต้องเล่นแบบนี้แหละครับผมปึ๊บอ้าวอ้าวติดนะติดนะลำติดนะ
Luck be with me.
มาดิมาดิมีดอกอยู่นะไม่มีดอกอยู่นะ
Fairest lady, thy lips are like, um, whatever, I'll fetch.
มีดอก อยู่นะอ้าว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  มาเอาจริงแล้วนะพี่นนท์เอาจริงแล้วนะมา มาลองเพลงดาบ Florentino ของพี่นนท์ซะหน่อยนะเดี๋ยวออกเป็น
Ah, relationships are such bother.
ฟอสเกปแล้วกันนะ ไม่ใช่ฟอสเกปอะไรนะเขาเรียกว่าโบเคนนะครับผมนะโบเคนนะ Broken Spear นะครับผมนะ ปึ๊บเอ้ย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 มาดิมาดิครับ มาดิครับผม สองหนึ่งนะครับผมอ่ะพี่นนท์ขึ้นนำนะครับพี่นนท์ขึ้นนำแล้วสองหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้นะพี่นนท์มี execute นะครับผมนะมีระเบิดอยู่พอดีนะครับผมสวยงามนะครับผมสองหนึ่ง อ่าได้เลือดได้เลือด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มามา เอาเอาเอายังไงยังไงยังไงครับผมโอ้โหเมเกอร์วิ่งเมเกอร์วิ่งเอวิ่งครับผมเอวิ่ง ยังไงยังไงหมุนไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวพี่นนท์จะออกเป็นคลิปแล้วกันนะ น่าจะ แจ๊ะได้แรงหน่อยนะครับผมเผื่อติดคลินะครับผมเผื่อดวงดีอะไรอย่างนี้นะครับเอ้ยเอ้ยมามาดิครับมาดิครับอืม เอาแล้วจังหวะนี้เอากลับบ้านก่อนเดี๋ยวกลับบ้านก่อน ไหวไม่ไหวเรารับไม่เป็นนะครับผมเลือดน้อยเราก็ save save ไว้ก่อนนะเก็บเลือดไว้ก่อนโหแม็กเกอร์ชอบเก็บเลือดนะเก็บเลือดไว้ก่อนเลย นะครับผมจะได้ไม่ต้องมีใครเก็บเลือดนะ โบบะโบบะโบบะยังไงแม็กเกอร์โบบะโบบะโบบะ อือนิดเดียวนิดเดียวตอนนี้ได้เปรียบอยู่ตอนนี้ได้เปรียบอยู่มาเข้ามาดิครับผมเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับผมมา มาดิครับมาดิมามาดิมาดิมาดิเอ้ มาดิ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 เฮ้ย
Defeated.
เฮ้ย
Me now nataparan ivapanan.
อะไรอะมันตายได้ไงเมื่อกี้โอ้โห ติดคลินะครับผมเมื่อกี้ติดคลินะโอ้โหตายเลยโอ้โห โอ้โหแมกเกอร์ได้คลิตอนไหนเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บมา มาดิครับผมมาแมกเกอร์มามาเข้ามาเข้ามาดิครับโอ้โหตายอีก
Now nataparan ivapanan.
โดนนะครับผมสองสองสี่สองครับตอนนี้ไม่ใช่สองสองดิ สามสองนะครับผมอ่ะพี่นนท์พี่นนท์นับผิดพี่นนท์นับผิดเป็นสามสองนะครับผมนะ สามสองนะครับผมใครถึงห้าตัวก่อนคนนั้นชนะนะครับผมเข้ามาเข้ามาครับผมมามาจังหวะนี้จังหวะนี้นนทจิโอ้โห สี่สองจนได้ นะครับผมโดนไปสี่สองนะครับพี่นนท์มีโอกาส เฮ้ยไม่แล้วดิ พี่นนท์ไม่มีโอกาสแล้วนะครับผมถ้าตายตัวนี้คือจบนะครับห้ามตายนะครับผมมา จุบจับจุบจับมาเลยครับผมมานี่อ่ามาตีตื้นมานะครับผมตีตื้นมาสี่สามพี่นนท์จะพลาดไม่ได้แล้วนะครับผมนะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าพลาดนี่คือแพ้เลยนะ นะแมกเกอร์ได้สี่ตัวแล้วจังหวะนี้ โอเคเราตีป้อมก่อนดีกว่านะแมกเกอร์ตีป้อมเราไปแล้วเอ้ยดูโอ้โหยังสไลด์เข้าไปให้ป้อมยิงอีกนะ โอ้ โอเคมาเราไม่กลับบ้านนะจังหวะนี้เราจะ
Fairest lady, thy lips are like, um,
ท้าไฟท้าบวก เลยนะ
whatever, I'll finish this later.
โอเคเราจะหาท้าไฟท้าบวกเลยนะ เอาเอาไปก่อนโชว์ <laughs> ต่างคนต่างว่าวนะครับผมเอาไปก่อนเลยว่าวนะครับโชว์ว่าวปั๊บอีกทีหนึ่ง <laughs> กดเฟี้ยวกดเฟี้ยวหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหดอกว่าวก็หนีดิครับผมเราไม่มีดอกอ่ามาโอเคเข้ามาเข้ามา มาดิครับมาดิครับมาดิครับไมเกอร์เอาฟิกเกอร์ฟิกเกอร์มาจัดจัดดิครับผมจัดดิครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บติดติดป้า เรียบร้อยบอกแล้วเลือดน้อยกว่าก็โอ้โหลำติดก็ติดจริงๆนะครับผมนะตัวตัดสินนะครับผมตัวตัดสินนะครับผมจังหวะนี้นะครับใครตายคือแพ้นะครับผมนะ ตัวตัดสินนะครับเราลงช็อตเดิมเลยดูรอรอช็อตเดิมอีไม่สุดนะไม่สุดนะจังหวะนี้ เรารอพุ่มเดิมเลยเมื่อกี้เอามามาดิครับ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 เย้ ชนะไปแล้วนะครับผมนะ นะครับผมนะพี่นนท์ชนะครับผมเย้นะครับผมนะ ดีใจซะหน่อยนะครับผมเล่นไม่เป็นนะครับผมเล่นที่ตัวเล่นไม่เป็นนะครับผมชนะได้นะครับผมนะ ในสกอร์ห้าต่อสี่นะครับผมก็ไม่ขาดเท่าไหร่นะครับผมสูสีนะครับผลัดกันคนละหมัดนะครับผมนะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผม